สอบกสนอครับดเ,เดินรัดถามาครับจะส่งสน,น้ำเลยครับโทรหาเมียเฮ้ยนั่นน่ะนี่ไ <c oughs> อเรียตูดหมาจา้ะคนมันหล่อครับไหนในป่า ก็ยังตาลาวปเลยเมื่อไอสัก์ชื่ออาปาเช่ครับผมไม่หล่อครับป็นหัวใจผมหล่อมากนี่นี่ค่ะนี่ลมันเลย ไอหน้าหมามัน <dir> ถ <lands> ่ายตัวเองครับเ้ยรู้มันทำไปได้เฮ้ยนั่นแนี่ยอย่าเพื่อนผมนะเพื่อนผมไอเนี่ยมันชื่วยหลังผมมันชื่อเจ้ผมลองวะเป็นกันตั้งแต่เข้ามาในค่ายแล้วนั่นเนี่จับสลากโดนใบแดงด้วยกันแล้วนั่นแนี่